ไป นั่นแบบนี้ มันเป๊ะไม่ได้ อัศจรรย์ใจนี่จังสี่ ดูสิเธอมันไปแล้วน่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง Netnapa Channel นะคะ อันเงียงข้อบ่แม่นหยังในเงียงหนาหาแสงมื้อนี้ <laughs> เราจะมาเล่น4สิ่งประดิษฐ์จากการกล้วยจากต้นกล้วยนะคะ ว่ามันมีหยังแหน่เดี๋ยวเราไปเบิ่งสิ่งที่หนึ่งกันเลยอุ้ยถือมีด ใส่แล้ว เราใบมันเราก็จะเก็บไปเฮ็ดตุ๊กตาการกล้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอเสาะไว้นี่ก่อน จังสีแม่นบ่ ก็สิปาดลงระดับหนึ่ง แล้วเราก็เทให้มันนอนไปจังซี่เธอ แล้วก็หักขึ้นปะ นี่ อุ้ยหมองจับขึ้นหน่อยให้บ่เป็นหยัง โอกาสหน้า โอ้ โห โอ้โห
ดูความเหนียวนะคะ
เฟล ก็คือมันบ่ได้แล้วเราก็สิลองเฮ็ดไปเรื่อยๆ มันแข็งว่ะแม่นบ่ สมมุติว่ามันเป็นจั่งซี้
อืม
แล้วก็ตั้งขึ้น แล้วเราก็จับจั่งซี้แล้วเราก็ แต่กี้กูคือปาดได้งามกว่านี้ว่ะ
อุ๊ยลืม
ซุมื้อนี้คือปาดได้กากแท้เธอ นี่ อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วปืนครับ โอ้ยสู มีดกับเข่าโพดเข่าโพดพวกบ่เข่ากับบ่เข่า ไป มาค่ะ อันต่อไป เอาคือบ่เห็นหน้าข่อย แหน่อันต่อไปเขาจะมาเฮ็ดหมากันกล้วยหมากันสินอนนิดจักหน่อยเขาก็ต้อง อันเลาะ เอาใบมันออกก่อน โอ้นี่เอาไปเฮ็ด อันตุ๊กตาได้เลยดิใบผมมันอ่อน เขาก็สิโจ้งหมองนี้ไว้เป็นหางมันน้อยนึง เนาะ บ่น้อยละหลายเติบ นี่เนาะ เขาก็สิเลาะจังซี่นะคะ นี่ปึ๊บเขาก็สิหักหนามันลง นั่นเห็นบ่ นี่มันก็สิเป็นหู จากนั้นเขาก็สิเอาไม้นะคะไม้เสียบหมองนี้ เดี๋ยวหาไม้ก่อน
ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ
นี่นะคะ
บอกไหม
อันนี้ก็สิเป็นไม้ตะเขียบเลยเนาะเพอไม้ลูกชิ้นเฮา บ่มีนะ
เดี๋ยว
แม่นไม้ลูกชิ้นเฮาบ่มีเฮาก็เสียบลงไปเลย
เดี๋ยว
มันมาแล้ว นี่ อันนี้ก็สิเป็นส่วนของหางซึ่งได้แล้ว จากนั้นเราก็สิเอาเสือกมาคล้องนี่ฟึบสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน <laughs> กรู จะสวัสดีครับ <laughs> คนหน่อยชู นี่ ได้แล้วค่ะ โอ้ทุกคนเขาก็สิแบบ เขาก็สิเอาตีนซุปไป
บ่ได้
<laughs> เธออันนี้มันหน่อยแห้งนี่ก็สิประมาณนี้เนาะ อุ้ยคนก็มาแบบสมดุลกัน เธอเบิ่งหาง เธอเบิ่งมันได้ นี่ฉันเฮ็ดได้ฉันอุตส่าห์ฉันบ่ได้เฮ็ดเล่นโดนละเธอเบิ่ง จะได้อันหนึ่งนี่ค่ะเขาได้มาแล้ว นี่อันนี้อันที่เขาไปแบบไปเซียนมา อุ้ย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 เธอ อัศจรรย์ใจ แต่มันขาดนี่ เป็นบ่แล้วก็สิมียางแดง2เส้นนะคะ แล้วก็สิมีไม้นี่ซึ่งเป็นไม้พักเกษตรที่เขาไปหักมาแบบอู้บานๆเลย บ่ต้องมีหยังมากมายเขาก็จะมาเริ่มม้วนนะคะนี่ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้
นี่ปึ๊บจากนั้นเป็นบ่คะเขาก็ต้องการระยะของใบหน้าสิลงมาสักประมาณซ้ำนี้เนาะแล้วก็สิหัดนะคะ โอ้ย จากนั้นปึ๊บปีน ปีนจังสีเพื่อเฮ็ดให้ทรงผมมันเข้าที่เข้าทาง แม่นหยังเลยโอ้ย เฮ้ยอย่าปากไรสูญยางคือคนเนี่ยนี่ค่ะ มา เนาะนี่อุ้ยเธอเบิ่งเธอเบิ่ง อุ้ยคือสิกลายเป็นคนหัวโปกเนาะมัน หำ
เขาก็สิเอายางหัดผมมันปะใช่ไหม ผมมันยาวแห้งเธอเบิง จังสี่แล้วมันบ่ อุ้ยขอมาทางนี้ดีกว่า หน้าตามันก็สิเป็นประมาณนี้นะคะจากนั้นพอเฮ็ดได้ปุ๊บมันบ่เขาก็สิแบบมีการเอาอันนี้มาเฮ็ดให้ผมมันเส้นน้อยลงอันนี้คือมันใหญ่เกินไปก็สิแบบว่ามีการแบบเอาอิฐแดงอะไหมคะอิฐแดงมาเฮ็ดแบบเป็นเหือจังซี่แล้วก็สิแบบเอานางไปนอนก็สิแบบแต่งได้แบบเป็นเหลืองๆเลยตุ๊กตาจากใบกล้วยของเฮา อันสุดท้ายแล้วนี่เขาก็จะเอาขนาดประมาณนี้แม่นบ่แล้วเขาก็จะแบบพับเคิงมาเนาะค่ะนี่อันนี้คือเฮ็ดเบิ่งแล้วหันเฮ็ดเบิ่งแล้วแต่ว่าลืมอัด เลยต้องมาหมางออกเฮ็ดใหม่นี่ค่ะก็จะเป็นไม้ขนาดประมาณนี้ประมาณคืบนึง ประมาณคืบนี้อุ๊ย แล้วเราก็จะเสียบเข้าไปนะคะ นี่เราแปลว่าเสียบเข้าไปประมาณ เกิงกลางนะคะ นี่ เอฟเฟกต์ให้โดยปริยายนะคะจากนั้นแม่นบ่เฮาก็สิแบบมาเฮ็ดหูประมาณนี้ค่ะนี่เอามีดเฉาะๆให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะ จากนั้นเฮาก็สิมีไม้ขนาดประมาณส่ำนี้ค่ะแบบบางๆแบบเป็นไม้ไอติมอะไรแต่อันนี้ก็คือเป็นไม้ไผ่ เฮาก็สิเอาใส่จังซี่นะคะนี่เอาเกี่ยวค่ะจังซี่นะโอ้ยใจเย็นๆเด้อ มีสติเด้อคันบ่มีสติสู้อาจสิเป็นบ้า ต้องมีสตินะคะไม่มีคุณจะเป็นบ้า นี่แม่นบ่เฮาก็สิเฮ็ดให้มันอยู่เกิงกลางจังซี่ค่ะ เกิงกลางแล้วเฮาก็สิเฮ็ดจังซี่เนาะ เธอ นี่ เฮาก็สิเกี่ยวไปจังซี่นะคะ เกี่ยวไปจังซี่ แปลว่าเรื่อยๆเลย จนกว่ายางนะมันจะเบิด แล้วกะว่าเฮาสิลอยเฮาก็สิหมุนจังซี่ค่ะ หมุนจังซี่ หมุนไปเรื่อยๆไปเดี๋ยวเฮาสิพาไปลอยน้ำว่ามันสิลอยได้บ่คันโทรศัพท์ตกลงหนองก็คือจบนะคะ อุ้ยเด็กไม่กระโสนำเห็นเฮาบ่ โอเคมาค่ะ เฮาพร้อมสิลอยแล้ว เออดูสิเธอมันไปแล้วนั่นเอา สู่มันสำเร็จอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ปล่อยให้น้องสู่ขิดไปอย่างช้าๆ
ไป โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาขอฝากสิ่งประดิษฐ์เฮาไว้ส่ำนี้เดี๋ยว EP หน้าเฮามีแน่นอนเอ้าอันนั้นเสียไปใส่กำไร